สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วก็มีไข่เจียวมาเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่ยายติ๋วก็ได้ตอกไข่แล้วพี่น้อง แล้วยายติ๋วเฮ็ดไข่3หน่วย กระทะก็ได้ตั้งแล้วพี่น้องบัดนี้ ตอกไข่แล้วแล้วก็มาตีไข่ให้มันเข้ากันพี่น้อง หลังจากตีไข่แล้วเราสิมาใส่หยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องไข่เจียวนี่ เมนูที่ง่ายที่สุด ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่ก็แสดงว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายติ๋วก็ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็สิใส่พริกไทย ไผอยากใส่ชูรสไผอยากใส่รสดีไผอยากใส่ซอสจัดเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ยายติ๋วก็ ข้างกระทะแล้วก็ได้เอาไข่เจียวเทลงสุกแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ยายติ๋วสิกลับทาง นานแล้วแล้วเด้นี่ บัดนี้หลังจากกลับทางไข่แล้วยายติ๋วก็สิ เฮ็ดไข่ให้มันเป็นชิ้น ซักลงหั่นล่ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดให้ไข่สุกก่อนเด้อพี่น้องมันจั่งค่อยสิบ่คาว คันไข่บ่สุกมันสิคาว นี่ หลังจากซักไข่แล้วเราก็สิเอาน้ำมันมาหยอดกระทะเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เมนูนี่แซ่บอีหลีเฮากินไข่เจียวมันบ่เลี่ยน นี่ยายติ๋วได้เอาน้ำมันมาหยอด เอาน้ำมันมาใส่นั่นล่ะพี่น้องยายติ๋วเอิ้นหยอดคันใส่หลายก็คือหลายอันนี้ใส่น้อยๆก็คือหยอด ภาษาอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่บัดนี้เราก็ เตรียมให้กระทะเราน้ำมันเราร้อนเราก็สิได้เอาพริกกับกระเทียมลงผัด นี่เห็นบ่กระเทียมกับพริกเราก็ได้หั่นไว้แล้ว ผัดให้พริกกับกระเทียมหอมจักหน่อยพี่น้อง บัดนี้ยายติ๋วก็สิได้เอา หยังลงมาเบิ่งนำกันตอนต่อไปอีก กระเทียมกับพริกหอมแล้วพี่น้องยายติ๋วก็สิเอา ผักกาดถิ่มลงใส่นาน สูตรนี้ง่ายเมนูนี้ง่ายก็แซ่บพร้อมพี่น้องคล้ายๆบางครั้งนะเฮาเฮ็ดแบบว่าอาหารจานด่วนประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดแล้วก็ราดข้าวออกมาเลย แซ่บเมนูนี่ หลังจากยายติ๋วผัดผักไปจักหน่อยพอผักมันอันนี้ยายติ๋วก็สิปรุงเครื่องคือเก่าพี่น้อง ปรุงนี่ก็เครื่องปรุงยายติ๋วก็มีแต่เกลือกับพริกไทย นี่ยายติ๋วก็สิใส่เกลือเห็นบ่พี่น้องใส่เกลือทางผัก บัดนี้หลังจากใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทย ก็สิผัด ไผมักนัวแบบใดใส่ตามใจเด้อพี่น้องนี่ใส่แล้วใส่ชูรส หลังจากใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้องนี่น้ำตาล ก็สิผัดกลับไปกลับมาก็เป็นการผักสุก แซ่บเมนูนี่พี่น้อง ผู้ใดยังบ่เฮ็ดลองเบิ่ง นี่ผักเราก็เริ่มสุกแล้ว กินแล้วก็บ่ได้เฮ็ดแจ่วบ่ได้เฮ็ดหยังยากพี่น้อง แบบว่า เอาราดข้าวเอาราดข้าวเลยคันเฮ็ดแล้วง่าย นี่เสร็จแล้วพี่น้องก็สิหน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ต้องได้เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วน้ำพริกนำก้นอันนี้คือการเสร็จแล้วก็กินได้เลยพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ